พอแต่ตาเว้นคอยสายลมโวยตีแผ่ว โอ้ยน้อแม่ได้ยินเสียงไก่แก้วขันจันสนั่นนอง เสียงหมูจิบจับจรอยู่ในป่าคณาดอน ได้ยินเสียงกาเว้าวอน ได้ยินเสียงกาเว้าวอนดังหัวใจ ดังหัวใจบัวไล น้อย นางเหลียวทางเหลียวจอง นางคอยทางผัวสิตาว เล่าไปหาแม่ยาเจ้าแต่ยามเช้าบ่ตาวมา ตะเว้นลับขอบฟ้าจักเล่าอยู่ทำหยัง จักว่าตายหรือยังผู้ป่วยเป็นอยู่ทางบ้าน เว้าพื้นยาแสนรำคาญเอาแท้ คันเจ็บเป็นบ่เว้น วาง โอ้ยน้อแม่ใจนางหมางมุนซ้ำได้ว่อนไหวให้ยาตาย คันแม่นมือนี่นั่นคัน แม่นมือนี่นั่นผัวสิปล่อยให้นอนเดียว เหลียวนำทางบ่เห็นมา ได้จมคอยทางแขน เพราะว่าแดนนานี่นางย่านผีสิมาโพ มึงเถิดนะ คันแม่นศูนย์กลัวนี่บ่มีใด ว่าจง อัน เอ้ย นี่น้อง พอเสียวเอ้ย แนวหาหมู่บ่ได้จักสิเฮ็ดแนวใดดี จักสิไปหาไผ ผู้สิมา เนาะเป็นเพื่อน ข่อยแฮ่งเป็นคนย้าน จักจังใดดอกพอเสียว อยู่ผู้เดียวจังสี่แนวผัวนั่นบ่อยู่นำ ส่วนว่าเจ้ามาคำคำสิไปใส่ เป็นจังใดทางนาแม่เสี่ยวเราบ่มีเพื่อน เจ้าสิกลับหรือบ่หรือไปใส่บอกข่อยแน่ หรือแวะมาตั้งแต่นี้ หรือสิฟ้าว ว่าด่วนคือ พ่อเสี่ยวเอ่ย แสนสบายเนาะวันนี้ดวงใจกับแม่ยา พายพายกะตาข้ามบ้านไปเล่นเที่ยวงาน มีแต่โตอยู่บ้านได้นัดพี่คำพัน สิได้นอนนำกันอย่างบ่มีน้อไผยุ่ง อยากบินสูงให้คุ้มฟ้าเปิดหนทางให้เสียเปล่า โอ้ยน้อแม่ สั่งแม่ยาปากปีนพินลิ้นเว้าแต่เรื่องเฮา บ่สมเป็นผู้เฒ่าเว้าพื้นเพิ่นมันเสียหาย ผัดลูกชายของโตโง่ปานควายตู ไปซาอุส่งแต่เงินมาให้มันสุขใจผู้ใส่ ใจ โอ้ยน้อแม่เงินก็มีผัว ก็ได้ ผู้ใดเด้สิบ่เอา สั่งแต่คนกาเว้าจักฮ้อนเฮงมันนำหยังส่วนโตไผโตมันหากต่างกันอยู่เบิดบ้าน อีบัวไลบ่เคยย้านคันผัวหนีกะหาใหม่ แสนสุขใจเด้พี่น้อง สิคอยท่าแต่พี่พัน เอ้ย เอ้ยนี่นา ดวงใจเอ้ย แม่ได้ยินลูกฮ้อง แม่หูอยู่แต่ฟังเสียง เด้ โน แม่บ่เคยกะมาแม่บ่เคยกะมาเห็น กะสร้างเป็น แนว นี้ แม่บ่ได้มาเสียลูก ทำตามใจแต่ผัว ใหม่ ลูกคำเอ้ยฮักเขาหลายเว้าบ่ได้ กำใส่ผัดแลนนำ เป็นน้ำแม่กะว่าได้ลูกของแม่จังมาตาย ให้เขามานอนนำคมคืนลูกสาว น้อย มันเลยหนีไปซ้ำเหลือแต่โห ย น้ำตาแม่ เห็นลูกสาวนอนแผ่วิญญาณออกจากร่าง แม่ค้างห้องได้จมน้ำ ตกถึงข้าวแม่นี้ซ้ำ เอ้ย บ่มีวางทางระบาย ลูกมาตายเป็นผี แม่บ่ดีคือบ้าน บ่เคยหวานคำเว้า บ่เคยหวานคำเว้า ยามนางจาแม่ปล่อย เด้อ ลูกแม่เอ๋ยว่าแต่ลูกชั่วช้า คอยหาเรื่องใส่แต่ผัว อ้ายคำภูเอ้ย ว่าเขาดีปานหน่วยแก้วเมียฮักชั่ว จนพอตาย ฆ่าลูกสาวทั้งเป็น ส่องบ่เห็นทาง ก้น จนมันเมามึนหน้า ตามันเฟิงสมองตื้อ น้ำตาไหลลงบ่เอียนยามตายแล้ว คิดบ่ทัน ลูกแม่เอ๋ย